สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนได้มาเรียนกับครูเอพรวดีนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาเรียน ทศนิยมนะคะ ทศนิยม1ตำแหน่ง เมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของทศนิยมเป็นรูปแบบของเศษส่วนทบทวนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ทศนิยมเนี่ยเป็นการบอก ปริมาณของต่างๆในชีวิตประจำวันที่เราเห็นได้หลากหลาย อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น เราไปเติมน้ำมันได้เท่าไหร่ 239.2 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนลิตรใช่ไหม เป็น 6.24 ลิตรนะคะ ราคาลิตรละเท่าไหร่ 38.34 นี่คือรูปแบบของทศนิยมในปัจจุบันที่เราเห็นปัจจุบัน แม้แต่ขวดน้ำดื่มนะคะ ขวดน้ำดื่มเราก็เห็นว่าไปได้ 1.5 ลิตรใช่ไหมคะ แม้แต่ราคาน้ำมันก็แล้วแต่เหมือนกัน น้ำมันพืชถูกไหมเป็นราคาเท่าไหร่คะ 46.50 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะ ทศนิยมจะมีรูปแบบเป็นอะไรคะ เป็นรูปแบบจุด เป็นจุดนะคะ โดยตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเนี่ยจะไปแสดงจำนวนนับ หรือเป็น จำนวนนับ 1 2 3 4 5 นะคะ หรือ 0 นะคะ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ย หลังจุดทศนิยมอ่ะ ตัวเนี้ย หลังจุดตัวเนี้ย แสดงถึงว่าจำนวนที่น้อยกว่า 1 นะคะ อย่างเช่น มาดูกัน นะคะ 15.9 นะคะ 68.7 นะคะ 158.4 ต่อไป 1,854.5 นะคะ ต่อไป 93,000 นะคะ จุดศูนย์ นะนี่มีการเปรียบเทียบหลายๆแบบนะคะ ต่อไป 258,125.8 นะคะ อันนี้คือรูปแบบทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนสังเกตได้ไหมว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือมี หลังจุดมีเลขกี่ตัวคะ 1 ตัวเห็นนะ ตั้งแต่ข้อ 15.9 1 ตัว 68.7 1 ตัวนะคะ 158.4 ก็ 1 ตัวเหมือนกันนะคะ 1,854.5 ก็ 1 ตัวเหมือนกัน แม้แต่ 93,000 นะคะ จุดศูนย์ นะคะเป็นลูกศูนย์ก็มีนะต่อไป 258,125.8 จุด8ก็1ตำแหน่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่า พวกเนี้ยมันมายังไงนะคะ นักเรียนคะคราวที่แล้วว่าที่เราเรียนไปแล้วว่านักเรียนจำได้ไหมว่าทศนิยม เรามาจากเศษส่วนที่เราเรียนไปเศษส่วนเนาะเศษส่วนเนี้ย มันมาเป็นทศนิยมได้ไงนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าแบ่งส่วน เป็น10ส่วนเท่าๆกันถูกไหม แบ่ง10ส่วนไปเท่าๆกันนะคะแล้วก็คือ เศษ1ส่วน10จะเขียนทศนิยมด้วย 0.1 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจก่อนแต่นี้เราจะมาเริ่มเรื่องการอ่านทศนิยม ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม นะคะ อ่านเช่นเดียวกับจำนวนนับหรือจำนวนศูนย์อ่านปกติเลยนะ ตัวเลขหลังทศนิยมเนี่ย นะคะให้อ่านเรียงตัว ไม่มีเป็น10เป็นร้อยละ แต่อ่านเรียงตัวเลยว่า1นะอยากดูข้อนี้นะคะอันนี้เป็นรูปของเศษส่วนนะคะเศษส่วน10ส่วนเท่าๆกันนะคะแรงเงา1เท่ากับเศษ1ส่วน10นะคะเห็นไหมแสดงทศนิยมด้วยเท่ากับ 0.1 นะคะ 0.1 เขียนเป็นตัวหนังสือคือ 0.1 นะ คู่ขาคู่ขา แล้วมันเป็น1ส่วน1ส่วน10เนี่ย เศษ1ส่วน10เป็น 0.1 ได้ไงมันมีวิธีง่ายๆนะคะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ก็คือตัวส่วน10คือเท่าไหร่ครับเป็นตัวหารถูกไหม ตัวหาร แล้วก็1คือข้างในคู่ขา10หาร1ได้ไหมมันไม่ได้แน่นอนนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็นวิธีนะคะมีวิธีอันนี้คือขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะแต่คืออยากให้นักเรียนได้รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะ10หาร1ไม่ได้นะคะให้ใส่0เติมจุดตรงนี้ข้างบน0นะคะเติม0ข้างล่างนะคะใส่จุดเติม0เมื่อออกมาแล้ว10หาร10ได้ค่ะ ได้1 10 1 10เกิดจากนี้ค่ะ ตัว ส่วนไปหารเศษ แล้วหารไม่ลงตัวโดยการใส่จุดเติมศูนย์เป็นเรื่องของทศนิยมนะคะให้นักเรียนเข้าใจว่า เข้าใจดังนี้นะว่า เศษ1ส่วน10เท่ากับ 0.1 นะคะอย่างคำอ่านคำนี้การเขียนก็เขียนด้วย 0.1 เขียนเป็นจำนวนหนังสือก็คือ 0.1 เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ มาดูข้อหน้าต่อไปนี้ตัวนี้นะคะ รูปนี้นะคะเป็นรูปมีกี่ส่วนนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ส่วนเท่ากันนะคะแล้วแรงเงากี่ส่วน1 2 3 4 5 6 7 7ส่วนก็จะได้เขียนรูปแบบของเศษส่วนก็คือ7ส่วน10ถูกไหม แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าหารน่ะ หารทำไงเอา10ไปหาร7 10หาร7 10มัน7มันน้อยกว่า10ใส่จุดเติม0ใช่ไหมใส่จุดเติม0นะคะ10หาร7 10อะไร10คูณ7ได้70นะคะ ลบกันแล้วเหลือลบ0 0ดังนั้น จึงออกมาเป็นเศษส่วนก็คือ เศษ7ส่วน10เท่ากับ 0.7 คือทศนิยมนะคะรูปแบบการเขียนของเขานะ ต่อไปมาเป็นคำอ่านสิ คำอ่านได้เท่าไหร่คะ 0.7 อ่านว่า 0.7 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนะเรามาดูตัวต่อไปนะ เด็กๆคะอันนี้เป็นทศนิยมที่มากกว่า1 1หมายความยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ เมื่อกี้ เราแบ่งช่องเป็น10ส่วนเท่าๆกันถูกไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ10ส่วนเท่าๆกันนะคะและทีนี้เราแรงเงา10ส่วนเท่าๆกัน เราแรงเงาไปเท่าไหร่10เหมือนกันก็คือ10ส่วน10ทีนี้เรามาหาซิ หาแสดงว่า10ตัวเนี้ย หาร10เท่ากันไหม10 1 10ถูกไหม10 1 10ทศนิยมมีไหม มีไหมมีแต่ว่าคือตัวเนี้ยมันเป็น1แทนค่าเท่าไหร่คะ ทศนิยมสามารถเพิ่มได้ทันทีนะคะถึงแม้จะหารลงตัวก็ตามนะ นะคะการเขียนของทศนิยมที่ลงตัวเขียนอย่างไร นะคะ 1.0 นะคะ 1.0 เขียนเป็นตัวหนังสือ 1.0 นะคะ เด็กๆถ้าไม่ทันนะเด็กดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะนะดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นเศษส่วนที่มากกว่า1นะใช่ไหม มาดูซิมันเป็น14ได้ไงการที่ครูบอกแล้วว่าการที่เป็นส่วนเป็น10คือส่วนเนี่ย ทั้งสองรูปเนี่ยแบ่งเป็น10ส่วนเท่าๆกันไม่เชื่อนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รูปที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะมี2รูปนะคะแต่แบ่งเป็น10ส่วน แต่เรา นับตัวแรงเงาทั้งหมด นะคะนับตัวแรงเงาทั้งหมดอันนี้คือ10ที่แรงเงาไป10อันนี้เป็นเท่าไหร่คะ14เราเอามารวมกันนะคะมารวมกันเป็น14ส่วนตัวนี้ คือการแบ่งเท่าๆกัน แบ่งเท่าๆกันนะ เขาแบ่งเท่าๆกันนะคะ นะเอามาดูซิรวมกันได้เป็นเท่าไหร่14เศษ14ส่วน10เขียนทศนิยมด้วย 1.4 ทำไมตัวนี้เป็น 1.4 ก็คือเอา 10 ไปหา14 10 10 1 10นะคะ10 1 10 10 1 10นะคะ ลบกันเหลือ4นะคะ แล้ว4ตัวนี้ทำไงใส่จุดนะคะเติม0ใส่จุดเติม0 10หาร40ได้เท่าไหร่คะ4ได้40พอดีนะคะ40พอดีดังนั้นคำตอบที่ได้14เศษ14ส่วน10เท่ากับ 1.4 หรือเป็นจำนวนคละจำจำนวนคละได้ไหมคะคือพูดง่ายๆว่า หารลงตัวถูกไหมหารลงตัวแล้วเศษเหลือคือ4อันนี้จะเป็นเศษเป็นทศนิยม ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนคละทำไงคะจำได้ไหมเอ่ยทบทวนจำนวนคละหน่อยสิ จำนวนคละมาจากเท่าไหร่คะ14ส่วน10 10 1 10 ลบเหลือ 4 ถูกไหม ถูกไหมอ่ะ1คือตัวหน้าที่หารลงตัว4คือเศษนะคะจะมี3วิธีที่เศษส่วนเขียนมี2วิธีคือเศษเกินจำนวนคละแล้วก็แปลงมาเป็นทศนิยม เด็กๆจำได้ไหม จำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะอ่ะตัวนี้อ่านได้เท่าไหร่ 1.4 เขียนเป็นตัวหนังสือคือ 1.4 ใครไม่ทันบ้างคะไม่ทันไปเริ่มดูคลิปใหม่ได้นะโอเคนะคะ เด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 7.2 กันนะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะเขาบอกว่า จงเขียนทศนิยมในรูป เขียนทศนิยมแสดงเศษส่วนที่ระบายสี รูปนี้มีกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดังนั้นเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่คะ10 ส่วนถูกไหม แรงเงากี่ส่วน 1 2 3 4 5 5 ดังนั้นเราจะได้เท่าไหร่คะเขียนเป็นตัวหนังสือ นะคะ เป็นรูปแบบของทศนิยมก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ 0.5 ได้ไหมคะ แล้วเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าไง 0.5 นะคะ ทันไหมคะข้อ 1 ง่ายไหม ง่ายมากเลยอ่ะนะมาดูข้อต่อไปซิเด็กๆทำได้หรือเปล่า ค่ะมาดูข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 รูปนี้เป็นกี่ส่วนนับซิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้น10 ส่วนแรงเงากี่รูปคะ1 2 3 4 4 เศษ4ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมแบบตัวเลขได้เท่าไหร่คะ 0.4 ใช่ไหมคะ 0.4 และเขียนตัวหนังสือยังไงคะ 0.4 ทำได้ไหมทันหรือเปล่า มาดูข้อต่อไปกันค่ะ เรามาถึงข้อ3แล้วนะ เด็กๆทันกันไหม มาดูข้อ3สินับส่วนนี้จะได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ส่วนนะคะ10ส่วน10ส่วน แรงเงาเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 6อันนี้แปลเป็นทศนิยมเขียนยังไง 0.6 0.6 เขียนยังไงคะ 0 0.6 นะคะอย่าลืมนะคะ 0.6 ค่ะ นะคะ 0.6 นะคะนะอย่าลืมนะคะเด็กๆ ค่ะนักเรียนเรามาต่อข้อ2ใหญ่นะคะข้อ2ใหญ่เนี่ยให้ระบายสีทศนิยมพร้อมเขียนกับตัวหนังสือที่เขากำหนดมาให้นะคะข้อ1 0.2 ต้องเป็นเท่าไหร่คะ มาเขียนข้างนอกกันเนาะ ต้องเป็นทศนิยมเท่าไหร่คะ เศษ2ส่วน10งั้นเราต้องแรงเงาเท่าไหร่คะ2แรงเงา เขียนตัวหนังสืออ่านว่าอะไร อ่านว่า 0.2 เด็กๆทำถูกไหมคะ ต่อไปเรามาข้อต่อไปนะคะ ข้อ2 0.9ต้องแรงเงาเท่าไหร่เอ่ยถึงจะได้ 0.9 0.9 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ 9ส่วน10เศษ9ส่วน10ดังนั้นเราก็ต้องมา แรงเงาให้ครบนะคะ ได้แล้ว ก็จะเป็นอะไรคะ 0 0.9 ทันไหมทันกันไหมทันกันไหมเอ่ยนะคะนะดูข้อต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาต่อกันข้อ3ใหญ่นะคะข้อ3ใหญ่เนี่ยให้เขียนอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะข้อ1เศษ7ส่วน10เขียนในรูปของทศนิยมจะได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่คะเด็กๆช่วยกันตอบหน่อย0จุดอะไรคะ 0.7 นะคะ ต่อไป ข้อ2ล่ะเศษ5ส่วน10นะคะ เด็กๆตอบได้เท่าไหร่คะ0จุดอะไรคะ จุด5นะคะ เด็กๆคะวันนี้เด็กๆอ่ะพอเข้าใจไหมคะว่าทศนิยม1ตำแหน่งเนี่ย มันสังเกตได้อย่างไรบ้างมันมีความสัมพันธ์กับของเศษส่วนยังไงนะคะ สังเกตง่ายๆถ้าเศษส่วน10เนี่ยเป็นส่วน10เนี่ยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่ง นะคะพูดง่ายๆเลยว่าถ้าส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ นี่คือหลักใจความสำคัญเลยนะคะที่ครูเอามาทำคลิปเพื่อให้นักเรียนเข้าใจอีกทีหนึ่งหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียน DLTV ไปแล้วนะคะคือต้องการให้นักเรียนทบทวนเพิ่มแล้วก็ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนยังไม่เข้าใจก็ ทำให้เรียบร้อยนะคะเพราะครูดูแล้วบางคนเด็กๆแต่ละคนเนี่ยตั้งใจทำมากเลยแต่ยังมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยอยากให้นักเรียนกลับไปแก้ไขดูทีนะคะ ครูเอ๋เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อไปคลิปหน้าค่ะวันนี้เอาแค่นี้พอกันค่ะสวัสดีค่ะ